สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกปลั๊กอินตัวหนึ่งนะผมเป็นปลั๊กอินรวมสัตว์นั่นเองนะครับผมก็นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมลักษณะหน้าตารวมสัตว์มันก็โอ้โหพันกว่าตัวนะครับไก่โอ้โหลูกไก่พันกว่าตัวประมาณนี้เดี๋ยวลองผสมอาหารให้ดูนะครับผมอันนี้มันจะไม่แตกกระจายนะเดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะทุกคนอาจจะมองภาพไม่ออกแบบเดี๋ยวขอหา seed แป๊บนึง ปึ๊บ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 เวลาเราให้อาหารมันแล้วสัตว์มันจะไม่แยกออกจากกันนะผมมันจะได้ได้ทีเยอะมากนะแบบ แบบเขาเรียกไงอ่ะมันได้ทีครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่าฮะคือฟักทองโอเคมันไปเก็บอยู่ไหนเนี่ยสามสิบโอเคนี่เดี๋ยวเอา seed มาให้มันแป๊บนึงนะครับผมปึ๊บไปเดี๋ยวลองไปที่ไก่นะครับผมลองดู ตัวไหนวะหน้าตัวนี้นะพันกว่าเห็นไหมเวลาเราให้อาหารปุ๊บปึ๊บเห็นไหมมันจะออกมาทีแบบไก่ซ้อนๆกันเลยนะเห็นไหมแล้วมันก็ มันจะซ้อนกันทีหลังนะครับนี่ตัวนี้อ่ะมาซ้อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ปึ๊บเห็นไหมมันจะไม่แยกออกมากันนะมันจะไม่แยกออกมาให้แหลกนะครับปึ๊บ อ่าถ้าเป็นบางตัวนี่คือแบบเรากดแยกมาปุ๊บนี่คือปุ้มกระจายนะครับผมโคตรเยอะเลยนะแต่นี้มันไม่กระจายนะก็ถือว่าดีไปนะครับประมาณนี้มันน่าใช้ได้กับสัตว์ทุกตัวนะผมอ่ะเดี๋ยวลองดูวัวนิดนึงนะครับอันนี้เขาเลี้ยงไว้อ่าวัวแปดสิบหกตัวนะจริงๆปลั๊กอินอันนี้มันได้แค่สูงสุดแค่สามสิบตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถไปตั้งค่าปรับได้นะครับเดี๋ยวผมมาสอนกันเนาะเห็นไหม จริงๆมันเป็นแค่ตามสามสิบนะตัวเลขนี้สามสิบเนาะพอมันขึ้นแบบสามสิบเอ็ดปุ๊บมันก็จะแยกมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับมันไม่สามารถทำได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปแจกชื่อปลั๊กอินกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ไปสอนวิธีการทำให้แบบเพิ่มได้เยอะๆนะครับผมเป็นหมื่นตัวเลยนะเป็นหมื่นตัวเป็นแสนตัวเลยนะโอเคจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนลง paper นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะสำหรับลงปลั๊กอินเนาะนี่สำหรับปลั๊กอินนะครับผมนี่ให้ทุกคนลง paper ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ลงมาตรงปลั๊กอินตรงนี้โอเคแล้วก็พิมพ์ตามผมไปเลยนะผม StackMob นะครับ S T A C K M O B นะผมก็กดค้นหาไปเลยนะครับผมมันก็จะอยู่เป็นตัวนี้นะครับผมนี่ StackMob R H อะไรสักอย่างในตรงกลางนี้เลยนะครับผมมาลองแปลเป็นภาษาไทยดูนะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะแปลเออนิดนึงนะครับนี่ตรงกลางนี้เลยนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับผมกดไปปึ๊บ อ่าก็ลงปลั๊กอินให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอันแรกเลยเนาะอันนี้ล่าสุดนะครับผมก็ลงไปให้เรียบร้อยโอเค ก็ผมลงไปแล้วล่ะมันจะมีปัญหาไหมดิผมลงไปแล้วนะครับผมไปดูมีปัญหาหรือเปล่าก็อันนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับควรจะ limit สูงได้แค่สามสิบตัวเนาะซึ่งถ้าเราอยากให้มันได้เยอะนั้นนะครับให้ทุกคนมาที่ไฟล์ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงเมาส์ผมเลยเนาะไฟล์นะครับผมแล้วก็ไปตรงที่ปลั๊กอินนะครับผมเห็นตรงนี้ไหม ปลั๊กอินนะผมตรงเมาส์ผมนี่ อ่ะเห็นกันยังเห็นแล้วใช่ไหมโอเคกดเข้าไปเลยนะครับผมก็ให้ทุกคนเลื่อนหาปลั๊กอินทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นปลั๊กอินทั้งหมดที่ผมลงไว้นะครับโอเคก็ อ่าจะมีนี่ StackMob นะครับผมให้ทุกคนเลื่อนหาจนเจอ StackMob เนาะก็กดเข้าไปเลยนะครับผมปุ๊บอ่า StackMob อย่างเงี้ยแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับผมให้ทุกคนกดอันแรกนะ config นะครับผม con fig นะครับอันแรกเลยเนาะเขียนคำทุกขั้นตอนเลยนะครับ อ่ามันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนก็ให้ทุกคนเลื่อนหาตรงนี้นะครับนี่ตรงบรรทัดที่สิบเจ็ดนะครับผมนี่บรรทัดที่สิบเจ็ดเนาะตอนแรกมันจะเป็นแค่สามสิบนะครับผมตอนแรกมันจะเป็นแค่สามสิบแบบนี้อ่า ก็ผมเปลี่ยนเป็นหมื่นนะผมอันนี้ทุกคนก็ลบไปเลยนะอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมื่นนะผมอ่ะลองดูปึ๊บไอ้ไอ้ปึ๊บเอ้ยเลขศูนย์ที่ไหนวะอ่ะเปลี่ยนเป็นหมื่นแล้วอันนี้สิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะผมผมเปลี่ยนเป็นแสนแล้วกันนะผมไหนๆก็มาทำละกดบันทึกไปเลย บันทึกไปโอเคก็ประมาณนี้นะผมก็กด reset เซิร์ฟให้เรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้ต้อง reset เซิร์ฟก่อนนะถึงว่ามันจะใช้งานได้เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเซิร์ฟนะครับผมประมาณเอ้ยไม่ใช่รีวิวเซิร์ฟรีวิวปลั๊กอินอะไรพี่ลงปลั๊กอินยังอะปลั๊กอินอะไรวะ อ่าฮะปลั๊กอินทิ้งของเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทิ้ง ของเหรอ ยังเลยยังไม่ได้ลงปลั๊กอินทิ้งของเลยนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้ลงเลยนะ อ่าเดี๋ยวค่อยไปลงนะครับผม โอเคโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ปลั๊กอินอันนี้นะครับทุกคนก็ใครคิดเห็นคลิปนี้เอ้ยใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามใจกันด้วยนะครับประมาณนี้เราลองฆ่าดู มันก็ฆ่าตัวอุ้ย ตัวเดียวเนี่ย โอ้ฆ่าทีสามตัวเหรอโอ้โหมันฆ่าทีสามตัวนะครับโอ้ไข่ เยอะมากโอเคเอาไว้ฟาร์ม Wither ได้นะครับเอาฟาร์มโร Wither เนาะประมาณนี้แล้วกันโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะผมไข่นี้ก็ไม่หายนะไม่หายเพราะว่ายังไม่ลงปลั๊กอินทิ้งของนะครับไปไว้เจอใหม่คลิปหน้านะผม